สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุชมาประเสริฐศรี รองประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับจากจุดเริ่มต้นของวันสิ่งแวดล้อมไทย เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งมีใจความเกี่ยวกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศ และของโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทรงห่วงใยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ประชาชนชาวไทยกำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน และให้ถือเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปประชากรเพิ่มมากขึ้น การใช้และการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมก็ย่อมมีมากขึ้นตามมา และส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ จึงถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลโลกใบนี้ ให้ยังคงอยู่เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานและคนรุ่นต่อไป จากข้อความข้างต้นเราก็ได้ฟังกันแล้วนะคะสำหรับพระราชดำรัสเกี่ยวกับการลดใช้ถุงพลาสติก ทางโรงเรียนของเราก็ได้ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการเลิกใช้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียน โดยได้มีการประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมหน้าเสาธงและในกิจกรรมเสียงตามสายของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้มีการใช้แก้วน้ำหรือกระบอกน้ำแทนการใช้ถุงพลาสติกหรือแก้วพลาสติกในโรงเรียนแทนค่ะ และมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ พวกหนูใช้ถุงผ้าใส่ผ้าละหมาดสำหรับนักเรียนหญิงนะคะ มีหลากหลายสี แต่ละสีก็มีสีสันสวยงาม นอกจากนี้แล้ว ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำป้ายนิเทศ ให้ความรู้แก่น้องๆ และเพื่อนๆ เพื่อให้รู้ถึงประโยชน์ของการลดใช้ พลาสติก หันมาใช้ถุงผ้าแทน ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อเราลดใช้ถุงพลาสติกหรือแก้วพลาสติกทำให้โรงเรียนของเราไม่มีขยะและทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนน่าอยู่ขึ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้พวกเราเลิกใช้ถุงพลาสติก ลดขยะที่ย่อยยากได้ดีเลยค่ะ